สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่อง บัตเตอร์ฟลาย ฟิล์ม นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็มาพูดถึงกระแสนะครับกระแสที่นางเอกเก่านะครับก้อยชาลินีนะครับที่ได้ออกไปแล้วนะครับจากวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับตอนนี้คนใหม่ก็คืออ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพงนะครับที่จะมาเปิดตัวที่กรุงเทพนะครับวันที่ 28 เมษายนนี้นะครับทุกคนนะครับที่จะมาแทนที่คนเก่านะครับ ตามชื่อนี้เลยนะ FC นะครับเก่าไปใหม่มานะครับซึ่งทางบอสโจเองก็ได้ หาคนใหม่มาแทนที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็เอาคลิปมาจากช่อง YouTube ของปู่สนชัยนะครับตามฮอยอารยธรรมนะครับ แมงกะบี้ก็ขออนุญาตนำคลิปมาเผยแพร่ให้ FC ได้รับฟัง จากปู่สนชัยกันด้วยนะครับทุกคนเนาะ เอาละครับเดี๋ยวเราไปฟังปู่สนชัยกันนะครับว่าจะพูดถึงอ๋อมแอมแล้วก็ก้อย ชาลินียังไงบ้างนะครับเชิญรับฟังกันได้เลยครับผม
สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับที่กำลัง ติดตามรับชม นะครับหลังจากที่ อาจารย์สนชัยได้เว้าคลิปตอนแรกไปเนาะนะครับหลายผู้หลายคน นะครับเพิ่นกะ โอ้ ดีใจนำเห็นอาจารย์สนชัยมาเว้าออกมาเว้ามาหยัง มันคือ มันเดือดนะครับมันเดือดมันฮ้อน ถามว่าบ่เป็นเรื่องของอาจารย์สนชัย แต่ นะครับเขาเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเพราะว่า บอสโจเนี่ยทิ้งช่วงมาตลอดว่ามีครูบาอาจารย์มีปู่สนชัยมีนั่นมีนี่แล้วก็ลูกหลานทราบดีนะครับทราบดีว่าอาจารย์สนชัยนี่ก็เป็นที่ปรึกษาอยู่เบื้องหลังมีหยังเพิ่นก็สิถามปู่ถามหยังจังซี่นะ นะครับ อาจารย์สนชัยก็หลังจากที่ได้ สวดมนต์แล้วก็เลยมีโอกาสมาบอกกับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาบอกกับลูกกับหลานเป็นช่วงต่อไป นะครับ แล้วก็ คอมเมนต์ที่อาจารย์สนชัยบอกไปเมื่อเช้าเนี่ยปล่อยคลิปไป ให้กำลังใจ ได้พลังแรงใจจาก FC หลาย นะครับแต่อาจารย์สนชัยสิบ่อ่านคอมเมนต์ที่ ลูกหลานได้คอมเมนต์เข้ามา อาจารย์สนชัยสิขอเว้าเอาแต่สิ่งดีๆมาเว้ากับทุกคน นะครับ เนื่องจากว่าการเว้าสิ่งดีเนี่ยไปถมกัน มันเป็นสิ่งที่บ่ดีมันสาดไปสาดมาสาดไปสาดมา แต่อาจารย์สนชัยขอเป็นส่วนหนึ่งให้เป็นข้อคิดทุกๆคน FC ทุกๆคน สำหรับผู้ที่ติดตาม เบิ่งสาวน้อย ติดตามเบิ่งบอสโจ ติดตามเบิ่งน้องอุ๋งอิ๋ง นะครับ อาจารย์สนชัยก็ขอเอาเป็นส่วนกลางก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าผู้ที่เม่นมาเนี่ย ดีสุดๆ แล้วก็พอปานกลาง แล้วก็พอดี นะครับ แต่คำที่จะว่า มาเม่นโต้ตอบกันอันนั้นอันนี้บ่มีครับ มื้อนี้บ่มี บ่มีเลย บัดนี้ก็ อาจารย์สนชัยสิเว้าถึง มื้อเช้านี่ก็เฮาก็ได้เว้าถึงเรื่อง สมาชิกที่ลงจากเวทีเนาะนะครับ ผู้ลางคนนี่ก็บอกว่า ก็บ่ถืกนะครับ เห็นด้วยกับการว่าบ่ถืก แล้วก็บ่บอก ไปบ่ลามาบ่ไหว้ ก็จักสิว่าจั่งใด อาจารย์สนชัยเนี่ย นั่งอยู่เนี่ย ผู้เพิ่นนั่งอยู่นี่ หลายคนที่มานี่ มาขอแนวนั้นขอแนวนี้ แต่ มื้อสิไปเขาเจ้าก็บ่เคยมาเว้ามาว่าจักคน บ่มาบอกว่า อาจารย์หนูอยู่บ่ได้ แล้วก็เฮาก็สิได้มีการซักไซ้ไล่เลียงว่าเป็นจั่งใด อันนี้บ่มีผู้ใดมา อาจารย์ก็เลยถือว่าอาจารย์บ่สำคัญ กับลูกกับหลาน ผู้สำคัญนี่ก็มี ผู้นับถืออาจารย์นี่ก็หลาย นะครับ แล้วก็อาจารย์ก็บ่เคยให้ แนวบ่ดีกับผู้ใด ให้ลูกให้หลานไปเนี่ย มีตั้งแต่เสริมเสน่ห์เมตตามหานิยม ให้คนฮักคนหุ้มคนหอมไป ปู่เพิ่นให้จั่งซั้น แล้วบัดนี้ก็ ในส่วนของ ลูกหลาน ผู้ที่เพิ่นออกไปแล้ว เพิ่นมาหาจักเทื่อบ่ปู่ เพิ่นก็บ่มา คนที่ออกไปแล้วบ่เคยเข้ามาหาปู่จักเทื่อ บ่เคยเข้ามาหาอาจารย์จักเทื่อ บ่เคยเว้า บ่เคยกล่าวหาอาจารย์จักเทื่อ สิเว้าสู่ฟัง แล้วก็โจนี่ ก็จะบอก มีหยังเพิ่นก็จะเว้า มีหยังเพิ่นก็จะ กล่าวถึงตลอด แล้วบัดนี้ ผลกระทบของ FC ก็สิมาย้อนถามจั่งมื้อนี้ล่ะ จั่งมื้อนี้เพิ่นก็โทรมาถาม อยากรู้ความใน ที่อาจารย์สนชัยหรือปู่เนี่ย เพิ่น เพิ่นปักไว้ว่าเดี๋ยวพ้อกันคลิปต่อไปสิมานั่นเพิ่นอยากรู้ก่อนจังซี่เพิ่นก็เลยต้องอยากรู้อยากถามว่ามันเป็นจังไดเหตุผลเป็นจังไดที่เพิ่นลงเป็นจังไดหยังแบบใดจังซี่เอาเป็นว่าอาจารย์สนชัย ก็บอกไปแล้วก็อย่าไปกลับหลัง นะครับให้เดินหน้า เดินหน้า เอาสิ่งที่หลายๆผู้หลายๆคนอยากรู้จักดีกว่าเนาะนะครับอาจารย์สนชัยมีเคล็ดอย่างหนึ่ง คือจะให้เว้ากลับหลังแล้วก็อย่าให้เดินถอยหลังเฮ็ดธุรกิจอะไรแล้วก็แล้วแต่ เคยบอกเนี่ยเคยบอกบอสโจ ว่าให้เดินหน้าทุกสิ่งอย่างให้เดินหน้าแล้วก็ ไปแบบมีสติ นะสมองนี่ ผู้บรรบอกสมองสั่งงานปัญญาแก้ไขสติแยกแยะ สามอย่างนี้ไปใส่ร่วมกันฉะนั้นแล้วใส่สติเดินหน้าอย่าถอยหลัง อาจารย์ก็เลยบอกว่าเอาสมมติว่าโจยืนตรงไว้ แล้วก็ย่างถอยหลัง สิเซ่หรือบ่เซ่ แล้ววันคันไปทางหน้าสิเห็นทางไปทางหน้าได้ชัดเจน คันย่างถอยหลังบ่รู้ว่าสิสะดุดก้อนหินตะปูหรือหนาม นี่คือสิ่งที่ ฝากไว้เป็นข้อคิดส่วนโจเขาก็ได้รับข้อมูลแล้วทุกสิ่งทุกอย่างปู่สอนแล้วอาจารย์สมชัยสอนแล้วเพิ่นก็เดินหน้าอย่างเดียว อย่าเอาปัญหาไอ้ที่ว่ามันมีปัญหาเรามาถอดใจเดินหน้าบ่ได้ไม่ใช่ นักบริหารเราต้องเด็ดขาด เราต้องเดินหน้า ผู้ใดสิว่าจังใดก็แล้วแต่ผู้ใดสิเฮาเดินถอยหลังนี่อย่าไปเดิน ต้องเดินหน้าเพื่อที่จะก้าวไปเห็นข้างหน้ามีอันใดแน่อันใดแน่อันใดแน่เฮาสิเห็นแต่คันย่างถอยหลังเฮามัวแต่เหลียวหลังเนี่ย บ่ไปไสมาไส อันนี้คือข้อคิดเป็นคติเตือนใจทุกท่านทุกคน ได้ฟัง บัดนี้ก็มาถึง ช่วงที่ตอนที่โจโทรมาอีกรอบที่3หลังจากที่ ทักแชทเข้ามาโทรเข้ามาบัดนี้รอบที่3เพิ่นบอกว่า ได้เบิ่งคลิปบ่อาจารย์ได้เบิ่งคลิปบ่ปู่ได้เบิ่งคลิปบ่ เฮาก็ได้เบิ่ง เฮาก็ได้เบิ่งอยู่นั่นล่ะ เบิ่งหยังล่ะ นางเอกใหม่ที่เขามา ว่าซั่นว่า นางเอกใหม่ที่เขามาได้เบิ่งบ่ เฮาก็บอกว่าเฮาเห็นเนาะเฮาเห็นเฮาเบิ่งเอ้า ที่แรกๆนี่เบิ่งบ่ชัดเจนก็ว่าแม่นน้องก้อยชาลินี แต่งตัวคือกันอีกต่างหากว่าแม่นน้องก้อย ไว้ผมสลวยลงมาแล้วก็สยายผมคือกันกับเบิ่งไกลๆก็ว่าแม่น <coughs> แอนอรดีว่าแม่นก้อยชาลินีไปจังซี่ล่ะ ที่เบิ่งแรกๆเพิ่นก็ว่าเป็นศิลปินจากทางอุบล อาจารย์เบิ่งให้แน่เป็นจังไดหน่วยการเป็นจังได อายุเพิ่น27 ปี อาจารย์ก็เลยต้องมานั่ง เบิ่งว่า อายุ กับบุคลิก หน้าตาเพิ่นเป็นได เฮาก็เลยมา เบิ่งแล้วเฮาก็ว่าเอ้า อายุก็ได้ อายุก็ได้แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่าง เฮาเบิ่งแล้ว น้ำเสียง ลีลาท่าทาง ทุกสิ่งทุกอย่างนั่น มันได้ครบหมดแหม ก็เลยบอกว่าเอาให้ข้อคิดเด้อบัดเทื่อนี้โจ คือ มันเหมือนกับ ฟ้าลิขิต เหมือนกับฟ้าลิขิต บาดแผลที่เรากำลังเป็นอยู่เนี่ย พอดี เลือดกำลังไหลออกสะสายอยู่เนี่ย มีคนเอาพลาสเตอร์มาติดแผลให้ นี่คือความหมาย ของอาจารย์ ความหมายของอาจารย์ว่า มีคนเอาพลาสเตอร์มาติดแผลให้ นะครับ มันก็เลยทำให้เฮาบ่มีบาดแผล นะแผลที่เฮาเป็นอยู่ในขณะนี้เลือดไหลออก มันก็เลยต้องเอาพลาสเตอร์มาปิดแผลแล้วมันก็บ่มีเลือดไหล ฉะนั้นแล้ว เบิ่งแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างก็บอกหนุ่มโจไป นะครับบอกหนุ่มโจไป แล้วก็หนุ่มโจก็ว่า ไปกรุงเทพกลับมาสิพาแวะมาหาปู่สิว่าพาแวะมาหาอาจารย์ แล้วบัดนี้ก็ อาจารย์นี่ก็เลยว่าบ่เป็นหยังดอก มาแล้วเวลาเขาสิออกมาเนี่ยเวลาเขาสิออกหรือเวลาเขาสิโตนหันเขาก็บ่มาบอกคือเก่า บ่เป็นหยัง โจก็เลยการันตีว่าน้องผู้เนี่ย เป็นคนที่ เคยมี ซิงเกิลตัวเองมาก่อนแล้วก็ประสบการณ์มาหลาย แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่น้องนั้น พอที่จะเก็บเกี่ยวเอาเรื่องอุปนิสัยของตัวเองเป็นผู้ใหญ่เต็มโต นะ ก็สิพามาหาปู่คือเก่านั่นล่ะมีอย่างไรก็สิฝากมาฝากปู่คือเก่าว่าซั่นว่าเอา บัดนี้ก็พอแต่อาจารย์ รู้แล้วมาบวกลบคูณหารมาเบิ่งอันนั้นอันนี้ปีเดือนวันเกิดอายุ ไปได้ ก็บอกว่าไปได้คนนี้ใช่นี่ กำลังนั่งเซ็นสัญญาอยู่นี่ เบิ่งอยู่นี่กำลังนั่งเซ็นสัญญานี่ก็บอกว่าจดไปเลยเซ็นเลยถ้ามีความมั่นใจเซ็นไปโลดนี่ เขากำลังนั่งเซ็นสัญญากันอยู่ นะครับแล้วก็เป็น หน้าตากับเบิ่งเอาพี่น้องนี่ ผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็สิรู้จักเนาะนะครับก็ คือพลาสเตอร์ปิดแผลเนี่ย เป็นพลาสเตอร์อย่างดี ที่มาปิดแผลให้กับหนุ่มโจ ปู่หรืออาจารย์สนชัยก็ดีใจนำ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ คือสอนไปนั่นแหละสอนโจนะสอนไป ให้ฮู้จักคุณคนบ่ว่าจะเป็นศิลปินนำกันบ่ว่าจะเป็นหัวหน้าวงบ่ว่าจะเป็นผู้ใดก็แล้วแต่ เราอย่าไปยกตนข่มท่าน ให้อ่อนน้อมถ่อมตน นะครับอันนี้ก็คือที่โจไปใส่ ในกิจวัตรประจำวันทุกมื้อนี้ผู้ใดสิเป็นจังไดก็แล้วแต่
ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ บัตเตอร์ฟลายฟิล์ม ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง บัตเตอร์ฟลายฟิล์ม ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ